ชาอึนอู คลายร้อน โชว์ความฮอตที่ประเทศไทย ก่อนสร้างความสุขไออโรฮ่าในงานแฟนมิทติ้ง บินข้ามทะเลมาถึงประเทศไทยเช้า วันที่ ห้า เดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาสำหรับหนุ่มหล่อขวัญใจคนทั้งโลกอย่างคา อีอันวิวนักร้องนักแสดงชาวเกาหลีใต้ เพื่อเปิดตัวพรีเซนเตอร์เอสโคลาคนใหม่พร้อมจัดแฟนมีตติ้งในงาน Awesome Night with คาอีอึนอูที่เพิ่งสิ้นลงไปเมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งก็สร้างความประทับให้แฟนได้อย่าง มากมายทีเดียว แต่ก่อนจะไปดูว่าภายในงานมีโมเมนต์น่ารักกี่อะไรเกิดขึ้นมา เรามาย้อนดูว่าความฮอตของหนุ่มอึนอูกันสักหน่อยโดยหลังจากที่มาถึง เจ้าตัวก็เดินทางไปยังโรงแรมก็ได้โพสต์ภาพชิลๆคลายร้อน กับการลงเล่นน้ำในสระว่ายน้ำของ ที่พักต้องบอกว่าประเทศที่ร้อนอยู่แล้ว เจอความฮอตของหนุ่มอึนอูเข้าไปก็ชิดซ้ายได้เหมือนกัน เล่นเอาบรรดาแฟนคลับพากันแห่คอมเมนต์และกดไลค์ให้รัวๆเลยทีเดียวและในวันเดียวกัน มอ ลานพาร์ค พารากอน ในช่วงเย็นๆก็เต็มไปด้วยเหล่าโรฮ่าที่มาตั้งแต่รอพบกับศิลปินที่รัก อย่างชาอึนอู ในฐานะหนึ่งในสี่พรีเซนเตอร์สุด awesome ของ เอส โคลาที่มาโชว์ความ awesome ชวนคนรุ่นใหม่ กล้าเป็นตัวเองในงาน Is Presents Awesome Night with Cha Eun Woo โดยงานนี้ยังได้ดีเจนุ้ย ธนวัฒน์มาร่วมเป็นพิธีกรภายในงาน ซีนเปิดตัวยิ่งใหญ่โดนใจแฟนคลับโดยโมเน่ที่น่าประทับใจ เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงที่เปิดตัวหนุ่มอึนอูขึ้นมาบนเวที เรียกเสียงกรี๊ดดังสนั่นไปทั่วบริเวณจาก เหล่าแฟนๆที่รอคอย และเอ่ยคำทักทายแฟนๆเป็นภาษาไทยได้คล่องแคล่วทีเดียว นอกจากนี้ยังขอโทษแฟนๆที่มา รอกันตั้งแต่เช้า เพราะน่าจะร้อนมากมากพร้อมขอบคุณ เอส โคลาที่ให้โอกาสดีๆแบบนี้ และรู้สึกดีใจที่ได้มาเจอทุก คนเมื่อไม่นานมานี้ก็เพิ่งจะผ่านวันเกิดของเขาไปเหล่าอโรฮาเลยรวมใจร้องเพลง Happy Birthday อวยพรให้ เล่นเอา หนุ่มอึนอูประทับใจ ขวดคุณพ่อดอนห้าชาวไทยในทันทีเลยล่ะค่ะ ส่วนด้านดีเจนุ้ย ธนวัฒน์ก็ไม่พลาดที่จะชงให้หนุ่ม อึนอูพูดภาษาไทยเพิ่มเติม พร้อมกับสอนให้พูดประโยคต้อนรับสงกรานต์แบบปังๆที่ทำแฟนๆฟินกระจายกันไปทั่ว หน้า อย่างคำว่าสาดน้ำใส่ใคร ก็ไม่เท่าสาดใจใส่เธอ ทั้งนี้หนุ่มอึนอูยังได้เล่นเกมสนุกๆร่วมกับแฟนๆถึงหนึ่งเกม อย่างเกมใบ้คำด้วยท่าทาง และเกมที่สองแบ่งแฟนคลับ ออกเป็นสองโซน เพื่อตอบคำถามทายใจให้ตรงกับหนุ่มอึนอูสิบข้อ และปิดท้ายด้วยเกมที่เรียกเสียงกรี๊ดได้อย่างสุดๆ คือเกม S Mystery Box ชาอึนอูต้องทายสิ่งของภายในกล่องห้ากล่องให้ถูกต้อง โดยทุกเกมจะมีการแจกของ รางวัล พร้อมให้แฟนๆที่เป็นผู้โชคดีได้ลุ้นรับโปสเตอร์ พร้อมลายเซ็นของชาอึนอูเป็นที่ระลึกอีกด้วยก่อนอำลาทั้งนี้ชาอึนอูได้ฝากผลงานกับแฟนๆว่า ตอนนี้ผมเตรียมหลายอย่างอยู่มากๆ เพื่อที่จะกลับมาพบกับทุกคน เป็นผล งานที่สนุกๆทั้งนั้นเลย ครั้งนี้ได้กลับมาเมืองไทย มีความสุขมากๆนะครับ หวังว่าคราวหน้าทุกคนจะมาเจอกันอีกนะครับ และปิดท้ายงานอย่างน่ามอประทับใจ ด้วยการถ่ายภาพร่วมกับเหล่าแฟนคลับที่มาให้กำลังใจกันอย่างคับคั่ง บอกเลยว่าแม้จะเจอกันเพียงไม่กี่ชั่วโมง แต่ก็ใกล้ชิดและเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นสุดๆทีเดียว